สอนดีมากเลยค่ะแบบว่าถามได้ตลอดเลยบางทีก็แบบเรื่องที่แบบถามแบบง่ายๆก็ถาม
เขาอธิบายแบบให้เข้าใจละเอียดมากค่ะที่เนี่ย
เดี๋ยวน้องๆช่วยแนะนำตัวให้พี่หน่อยนะ ชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่ แล้วก็เรียนจบจากที่ไหนมาคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อวิวนะคะ ตอนแรกเรียนที่ บี บี ไอ เอส ค่ะ Berlin International School ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซินเดียค่ะ อายุ สิบหก ปี จบจากเซนต์โยเซฟบางนาค่ะ
แล้วคอร์สที่เราเรียนปัจจุบันนี้หนูเรียนคอร์สอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้หนูเรียนเป็น Pre-GED อยู่ค่ะ
ใช่ Pre-GED
เหตุผลที่มาเรียนคอร์สนี้ค่ะคืออะไรคะ
อ่าส่วนตัวหนูที่มาเรียน Pre-GED เพราะว่าไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษค่ะ ได้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็เลยมาแบบปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อน
ใช่ ของหนูก็ปูพื้นฐานเรื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักสูตรก่อนที่จะไปเรียนคอร์สเต็มอะค่ะ
แล้วเราชอบเรียนออนไลน์หรือว่า onsite คะ
อ่าชอบเรียน onsite ค่ะ อยากเจอเพื่อน
ออน onsite เหมือนกัน
รีวิวเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันหน่อยได้ไหมคะ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนก็พูดพูดเยอะดีค่ะ ชวนคุยเยอะ ก็แล้วก็พาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคน friendly ค่ะ แล้วก็ถ้าเรื่องไหนที่แบบว่าหนูไม่เข้าใจเขาก็อธิบายค่ะ อธิบายให้เข้าใจ
เพื่อนๆน่ารักมากเลย โดยเฉพาะซินเดียก็คือน่ารักมาก ช่วงแรกๆที่รู้จักกันยังไม่รู้ว่าแบบเพื่อนเป็นคนยังไงพอรู้จักแล้วก็แบบเพื่อนเป็นคนที่แบบดีคอยแบบช่วยเราตามว่าแบบมันถึงไหนแล้วมันเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราชอบเรียนวิชาอะไรคะ เนื้อหาไหนที่แบบรู้รู้สึกว่าเราชอบมากเลย ช่วยยกตัวอย่างหน่อย
ให้ซีตอบก่อน
อืมก็คณิตศาสตร์ค่ะ แบบพวกคำนวณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันไม่ง่วงค่ะ
อ่าส่วนตัวหนูชอบ science ค่ะ เพราะว่ามันไม่ตายตัวดีแบบว่าเรื่อย
แล้วคุณครูสอนดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ๆสอนดีมากเลยค่ะแบบว่าถามได้ตลอดเลยบางทีก็แบบเรื่องที่แบบถามแบบง่ายๆก็ถาม
เขาอธิบายแบบให้เข้าใจละเอียดมากค่ะที่เนี่ย
เป้าหมายของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยอยากเรียนคณะอะไรคะ
อ่าส่วนตัวถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วไม่ติดขัดอะไรก็อยากเรียน political science ค่ะ เพราะว่าเอ่อส่วนตัวชอบการเมืองแล้วก็แบบว่าที่ที่อยากทำงานนะคะจริงๆมันรับทุกคณะเลยแต่ว่าอยากเรียนให้มันแบบตรงสายให้เข้ากับ European มากกว่าก็เลยแบบเลือกรัฐศาสตร์
หนูอยากเรียน business ค่ะ หนูจะเอาไปช่วยที่บ้านทำธุรกิจต่อค่ะ ก็เลยเรียกเรียน business ค่ะ
ในหนึ่งเดือนหรือสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่น้องๆเรียนที่นี่เนาะน้องๆมีการพัฒนากันยังไงบ้างคะ
เก็บเนื้อหาเรื่อยๆแล้วก็แบบมีเพื่อนเพิ่มมาเพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันตอนนั้นช่วงอาทิตย์แรกเพิ่งมารู้จักกันเมื่อประมาณประมาณอาทิตย์สอง
เนื้อหาไหนที่หนูไม่แม่นก็เหมือนค่อยๆเริ่มใหม่จากที่แบบไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแม่นกว่าเดิม
ตั้งแต่น้องๆเรียนมาเนี่ยค่ะมีอะไรที่น้องๆประทับใจในการเรียนที่นี่ไหมคะ
เอ่อครูสอนแบบดีมากเลยค่ะเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบสอนใจเย็นมากแล้วก็พี่แอดมินก็ปรึกษาได้ตลอดก็เลยชอบ
สำหรับหนูนะคะ หนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าพูดกับครูค่ะ แต่ที่นี่แบบมันรู้สึกอบอุ่นค่ะ แล้วก็แบบเป็นกันเองค่ะ หนูก็เลยกล้าพูดกล้าอะไร มีสังคมแบบดีค่ะ ชอบ
โอเค น้องทั้งสองคนเดินทางมาเรียนกันยังไงคะสะดวกไหม
สะดวกอยู่ค่ะที่บ้านมาส่งที่ บี ที เอส แล้วก็นั่ง บี ที เอส มา
ฝั่งหนูตอนเช้าแม่มาส่งค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็กลับ บี ที เอส ค่ะสะดวกมาก
พี่ขอสามคำให้กับการเรียนที่ The Planner ค่ะ
Beautiful ค่ะ Beautiful Good Good job.
อ่ามันเจ๋งมากค่ะ <laughs>